ที่นี่ที่ยกมือทักทายนี่ทักทายใครอ่ะ
ทักทายเด็ก YEC ค่ะ YEC จากกลุ่มหอการค้าเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่กลุ่มนี้ที่เข้าไปเจอนายกแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วคือเด็กๆเดินผ่านมาพอดี เป็นคนรุ่นใหม่อะค่ะ ก็เลยยกมือโบกเรียก
อ่าอ่า อันนี้คือ YEC คือผู้ประกอบการรุ่นใหม่ นะ อ่า YEC
ค่ะ
นะ นี่ หอการค้าทั่วประเทศจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดคนจากเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อา
เนี่ยวันนี้เข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีนะอันนี้คุณนิชาเนี่ยนั่งอยู่
ค่ะ
นะแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีก็ฟังนะเสียงสะท้อนนะแล้วก็พูดคุยพบปะกันนี่ตามโครงการที่รัฐบาลเนี่ยมีโครงการสนับสนุนนะมีรูปธรรมในพื้นที่ไหนยังไงบ้างนะ อ๋อแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เดินผ่านพอดี
เขาก็เลยยกมือเรียก
เดี๋ยวแถบลงนิดนึงจะได้เห็นหน้าค่าตากัน
นี่
โอ้จริงๆผู้ประกอบการคนรุ่นใหม่นี่สำคัญมากนะ
ค่ะ
คนกลุ่มนี้แหละคนที่เป็นคนรุ่นใหม่แล้วเป็นนักประกอบการอย่างเงี้ย
อืม
ที่จะเอาเงินเข้าประเทศ
ใช่ค่ะ
เอาธงไตรรงค์ไปปักบนเวทีโลกเงี้ย นะ